สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๋มอีกครั้งนะคะ กับสวนไม้อวมน้ำ Haworthia Garden วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องไลทอปกันอีกสักหนึ่งครั้ง คลิปนี้จะเป็นคลิปที่รวมวิธีการเลี้ยง การให้น้ำ การให้ปุ๋ย การใส่สตาร์ทขึ้นจี หลายๆอย่าง แล้วก็มาดูว่าไลทอปผลัดใบเป็นยังไง ย่นเป็นยังไง เดี๋ยวเรามา อันดับแรกเรามาดูก่อนว่าไลทอปแบบไหนที่เรียกว่าผลัดใบ กระถางแรกนะคะ จะเห็นว่า เดี๋ยวพี่อุ๋มชี้ให้ดูนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ นี่คือใบเก่า นี่คือใบเก่า เรียกง่ายๆคือต้นเก่าเขาเนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาก็จะผลัดใบออกมา อันนี้คือผลัดใบ เขาก็จะผลัด แทงต้นใหม่ออกมาจากตรงนี้ อันนี้คือการผลัดใบของเขา เรียกว่าผลัดใบ อันนี้คือใบ นี่นะ แล้วมาดูว่ามีผลัดใบกันกี่ต้นนะ นี่ อันนี้ก็ผลัดใบค่ะ อันนี้คือใบเก่านะ เห็นไหมคะ นี่ใบเก่า เนี่ย เวลาผลัดใบแล้วใบเริ่มจะแห้งแล้วค่ะ จะเริ่มจะเหี่ยวแล้ว นี่คือผลัดใบเนาะ แล้วถามว่าเมื่อไหร่ที่มันผลัดใบไปแล้ว มันจะกลายเป็นแบบไหน นี่ค่ะ ดูจากตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย ใบตรงเนี้ยที่แห้ง จากที่ใบที่มันอวบๆ ที่มันอวบๆแบบเนี้ย แบบเนี้ย เนี่ย มันก็จะค่อยๆแห้งไปเองค่ะ เขาก็จะค่อยแห้งไปเองเนาะ พอเขาแห้งไปเองเนี่ย ไม่ต้องไปรีบดึงค่ะ รอจนกว่าเขาจะแบบ เนี่ย หยุยออกมาแบบนี้ แบบเนี้ยค่ะ แล้วเราค่อย คีบออกมา แบบนี้ นี่คือผลัดใบเนาะ แล้วทำไมถึง เวลาผลัดใบเนี่ย ทำไมถึงไม่ให้น้ำ เพราะอะไรไม่ให้น้ำอันนี้ก็ผลัดเหมือนกัน แต่อุ๋มยังไม่คีบออกเห็นไหม อุ๋มจะรอจนกว่าเขาจะ เป็นแบบเมื่อตะกี้ค่ะ ทำไมถึงไม่ให้น้ำ เพราะว่า เขาใช้น้ำในใบตัวเนี้ยมาเลี้ยงตัวเขา อุ๋มเผลอให้น้ำในต้นนี้เยอะเกินไป ให้น้ำเยอะเกินไปปุ๊บนี่เลย น้องก็จะอ้วนขึ้นมาปิเลย ทำให้มีแผล เมื่อไรที่มีแผลเราระวังเรื่องตรงนี้นิดนึง แผลค่ะ อันนี้คือแห้งสนิทแล้วค่ะ ระวังอย่าให้น้ำโดน และเวลาเราให้น้ำเราจะไม่ให้แบบว่าราดที่ตัวเขาค่ะ เราจะให้ที่กระถาง ตรงดินตรงนี้ค่ะ นี่คือแบบนี้เนาะ แล้วจะให้ตอนไหน ถามหลายๆคนบอกว่ากี่วันให้ที เราไม่ได้กำหนดแบบนั้น การเลี้ยงไลทอปไม่กำหนดว่า 5 วัน 7 วัน 10 วัน เราดูว่า น้องเขาผลัดใบอยู่แล้ว สารอาหารน้ำมาจากไหน นี่น้ำมาจากใบ เดี๋ยวเขาจะดูดน้ำที่ใบเนี่ยไปจนแห้งแบบเมื่อตะกี้ ไปจนแห้งแบบนี้ ต้องขยับให้ดู ไปจนแห้งอย่างนี้เลย นี่คือที่เรายังไม่ให้น้ำ แล้วน้องจะตายไหม น้องไม่ตายค่ะ ถ้าไปให้น้ำน้องเยอะสิคะ น้องจะตาย แล้วแดดต้องจัดไหม แดดไม่ต้องจัด แสงลำไรยามเช้า สัก 8 โมงนี่ก็โอเคแล้วค่ะ 9 โมงอาจจะแรงไปถ้าไม่มีสแลนผางเนาะ อันนี้คือวิธีดูในการว่า เฮ้ย ผลัดใบแล้วต้องให้น้ำไหม ไม่ ถ้าให้เยอะไปจะเป็นแบบนี้ แล้วให้น้ำได้ไหมคะพี่อุ๋ม แบบว่ากี่อาทิตย์ที ถ้าอยากจะให้น้องอะไรเงี้ย อยากจะสร้างความชื้นให้น้อง พี่อุ๋มกำหนดว่าประมาณสัก 3 อาทิตย์ก็ยังได้เลยค่ะ แล้วให้แบบไหนคะ อยากให้ ถ้าอยากให้จัง อย่างนี้พี่อุ๋มจะไม่ให้นะ เนี่ย เดี๋ยวพี่อุ๋มไม่เอาตัวนี้มาเป็นตัวอย่างให้นะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วค่ะ อย่างนี้ไม่อยากให้เลยค่ะ เก็บไว้ก่อน อย่าไปให้ค่ะ เมื่อไรที่น้องควรจะให้น้ำ มาดูกัน นี่ไง เห็นไหมคะ เห็นว่ามีความย่นของเขาไหมคะ นี่ น้องย่นแล้ว เราให้น้ำแบบไหนคะ ถึงจะให้จอกไหม หรือว่าให้จนชุ่มเลย ฉีดฟ็อกซี่ได้ไหม ได้หมดทุกอย่าง แต่แค่ไม่ให้ฉีดโดนตรงนี้เขาเฉยๆ สมมุติว่าเราอยากฉีดฟ็อกซี่ อ้าว ก็ฉีดไป เดี๋ยวฟ็อกซี่ไม่เป็นใจแป๊บนึง <laughs> ก็ฉีดไป ฉีดไป ฉีดรอบๆตรงนี้ไป ฉีดจนแบบพี่ แต่จริงๆแล้วพี่อุ๋มไม่ได้ให้ ไม่ได้ฉีดเนาะ แต่บางคนไม่ถนัดเนาะ ก็ฉีดไปก็ได้ หรือพี่อุ๋มจะให้ยังไงได้อีกคะ ถ้าไม่ฉีด นี่ค่ะ พี่อุ๋มก็จะให้แบบนี้ค่ะ แต่สไตล์พี่อุ๋มคือจะให้แบบนี้ ก็ปกติก็จะรดน้ำทั้งสวนเนาะ แบบรดไปเลยอะไรเงี้ย แต่อันนี้มาให้น้องๆดูว่า พี่อุ๋มก็จะให้อย่างนี้ เอาจุ่มลงไปค่ะ นับ 1 2 3 4 5 แค่นี้พอเอาขึ้นไว้ อยู่ที่กระถางค่ะ อยู่ที่ความโปร่งของดิน นี่พี่อุ๋มก็เอาขึ้นไว้ เรียบร้อย นี่คือการให้น้ำ แล้วเติมปุ๋ย เติมปุ๋ยอะไร ที่สวนใช้ปุ๋ยอะไร ไม่ต้องใช้ออสโมโคสค่ะ เขาชอบปุ๋ยมูลไส้เดือนจะบอกให้ มาเติมปุ๋ยมูลไส้เดือนกัน เติมเท่าไหร่ เติมแบบไหน เติมตอนที่ดินแห้งอย่างเงี้ยแหละ ปุ๋ยมูลไส้เดือนทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะว่าหน้าตาปุ๋ยมูลไส้เดือนก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะร่อนอย่างนี้ แบบนี้ค่ะ ให้เท่าไหร่ อันนี้กระถาง3นิ้ว ก็จะให้1ช้อน ไม่เยอะค่ะ นี่ประมาณนี้ โรยยังไง โรยไปก่อน อย่าที่จะบอกว่าอย่าเพิ่งให้น้ำไง โรยไปก่อน แล้วให้อะไรได้อีก 1 เดือนผ่านไปอยากเติมปุ๋ย และอยากเติมสตาร์เกิลจี ยาฆ่าแมลงในดิน อย่างที่เคยบอก ยาฆ่าแมลงในดินมีผลก็ต่อเมื่อโดนน้ำสารมันก็จะละลาย รากของต้นไม้ก็จะดูดเข้าไปที่ตัวเขา แล้วเติมยังไง เติมนี่เลย เติมข้างๆ เหมือนกัน เท่ากัน เอาออกมานิดนึง นี่ เติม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 ไป เติมเติมไป เยอะไปไหม เอาออกหน่อย <laughs> แล้วทำยังไงต่อ เคาะเคาะเลย เคาะเคาะ จับจับน้องๆไว้หน่อยก็ได้ เคาะเคาะ เคาะเบาๆ เคาะอย่างเงี้ยค่ะ เคาะอย่างที่พี่อุ๋มทำเนี่ย เคาะเสร็จแล้ว แล้วยังคนบอกว่า อุ๊ย ไม่ถนัดจุ่ม จะทำยังไงได้ ถ้าเรามีขวดน้ำ มีน้ำดื่ม มีขวดน้ำยังไง ก็จอกไปเลยลูก แต่อย่าไปลดที่ต้นเขาค่ะ ไม่ลดที่ต้นเขาเนาะ เดี๋ยวน้ำมันจะไปขังข้างใน ทำให้เน่า พี่อุ๋มก็ให้อย่างนี้ ให้ไปเลย ลดไปเลย ลดจนน้ำไหลออกก้นกระถาง แบบนี้คือเสร็จหนึ่งอย่างแล้ว แล้วมุมไหนที่น้องควรจะอยู่ ที่น้องควรจะแบบว่าวางน้อง นี่เลย จะเอาน้องมาวางไว้มุมนี้ค่ะ ทำไมถึงวางมุมนี้ เห็นไหมตะแกรงอ่ะ มันโปร่ง มันโล่ง อันนี้เห็นไหมคะ แสงยามเช้า อันเนี้ยคือวิธีการวางและการเลี้ยงน้อง เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าให้น้ำ ให้ปุ๋ยแบบไหน อันนี้ก็มาดูวิธีที่นำน้องมาวางไว้ในมุมเดียวกันหมดนี้ค่ะ จะได้แสงตรงเนี้ยประมาณสักของอุ๋มนะ10 โมง แต่อุ๋มอะพางแสลงเข้ามาเห็นไหม แสงยามเช้านะ นี่คือวิธีเลี้ยงน้องไลท์ท็อปค่ะ และก็การให้น้ำอะไรหลายๆอย่าง ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสาระดีๆจากสวนไม้อวบน้ำ Aum Haworthia Gardens ค่ะ บ๊ายบายค่ะ